ครับสรุปก็คือ ผม ทำบ้าน184 ตารางวาไม่ได้ เพราะว่า เงินไม่พอ เงินไม่พอก็เลยต้องปรับใหม่ปรับ ให้ เล็กลง ให้ทำแค่120ตารางเมตรก่อน ข้อดีของ ที่สำคัญก็คือเงินไม่พอ ต้องทำ ช่องนี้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 4ช่องนี้ก่อน เพราะตังค์ไม่พอ4ช่องนี้ทั้งหมดจะได้120ตารางเมตร ก็คือ2ช่องนี้ ค่อยต่อเติมที่หลัง เพราะว่างบไม่พอ แต่ว่า <laughs> คานก็ได้ทำเรียบร้อยอะไรนะตอหม้อคานอะไรก็ทำเรียบร้อยแล้ว คานกำลังจะทำแต่ว่าตอหม้อทำเรียบร้อยแล้ว นี่เสา มัดเรียบร้อยแล้วมัดเสาเรียบร้อยแล้วมัดเหล็กเสาเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่สามารถจะทำให้ครบ184ตารางเมตรได้ เพราะว่างบไม่พอ ผมก็เลย แต่มันมีข้อดี อยู่อย่างหนึ่งนะ บ้านถ้า เราจะสร้างนั้น เกิน150ตารางเมตรนั้นต้อง ขออนุญาตต้องให้สถาปนิกเซ็น ก็ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 6,000 บาท ให้สถาปนิกเซ็นก็ประมาณ 6,000 บาท แล้วก็ สามารถที่จะขออนุญาตได้ อะไรลายอะไรนักหนา ก็ประมาณ 6,000 บาทถ้าจะทำ184ตารางเมตร แต่ตอนนี้ตังหมด สามารถทำได้แค่120ตารางเมตร4ช่องนี้ก่อนแล้วก็ค่อยขออนุญาตต่อเติมทีหลัง2ช่อง ให้สามารถเปิดร้านก่อน เปิดร้าน นี้ก่อน แล้วก็ ทำห้องนอนสักห้องหนึ่ง ห้องน้ำแค่นี้ก่อน สามารถให้ทำงานได้ก่อนเปิดร้านได้ก่อน แล้วก็เหล็กก็ ถ้าทำแค่120 ตารางเมตรเนี่ย ไม่ต้องให้สถาปนิกเซ็นอะไรวะ ไม่ต้องให้สถาปนิกเซ็น แค่เขียนแบบ อย่างเดียว ก็พอ สามารถขออนุญาตที่อบต.ได้แต่ ค่าเขียนแบบ 2,000 บาท แล้วก็ค่อยต่อเติมทีหลัง ตรงนี้ค่อยต่อเติม แต่ เหล็กเสา ผมมัดเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องเก็บไว้ให้ดี เก็บไว้ให้สามารถใช้ได้ปีหน้าน่าจะปีหน้าต่อเติมได้หรือว่าน่าจะปี2 ปี จะสามารถต่อเติมได้ เพราะว่าตังค์หมด ตังค์ไม่พอ ผมก็เลย นี่เหล็กเสาที่6 ต้นด้านหลังสุด ที่จะ ยกเลิกการก่อสร้าง ผมก็ต้อง ทา น้ำมันเครื่อง เพื่อ ให้เก็บไว้ได้นานได้เพื่อให้สามารถเก็บไว้ได้นาน ไม่รู้ว่าเขาทาน้ำมันเครื่องหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่รู้ ว่าเขาทาอะไร ผมก็จะทานี่แหละ ไม่รู้ว่าจะเก็บได้นานหรือเปล่าโดยไม่ขึ้นสนิม ไม่ทำให้มันขึ้นสนิม อันนี้จะเก็บประมาณสัก อย่างน้อยก็ปีหนึ่ง น่าจะหา งบสร้างบ้านต่อเติมได้ แต่ตอนนี้งบยังไม่พอ เราเก็บไว้ก่อน เก็บเสาไว้ก่อน ก็เลยทาน้ำมันเครื่องเก่า เพื่อไม่ให้มันขึ้นสนิม ถ้าทำครบ 184 ตารางเมตรนี่ต้องให้วิศวกรสถาปนิกเซ็น จึงจะสามารถขออนุญาตได้ แต่เนี่ยโชคดีผมก็ มันเป็นข้อโชคดีอย่างหนึ่ง ตังค์หมดพอดี แต่คงไม่เป็นไรหรอกแค่ 6,000 บาท ไม่เยอะดี ค่าเขียนแบบ ยื่นอบต.ก็ 2,000 บาท ต่างแค่ 4,000 บาท ถ้าขอใหม่ก็จะประมาณนั้นแหละ ถ้าต่อเติมขอต่อเติมมาก็จะประมาณนั้น นี่ทำเฉพาะด้านหน้าก่อน ถ้างบเหลือก็ต่อเติมไปเลย ถ้างบไม่เหลือก็หยุดแค่นั้นก่อน กลัวงบไม่พอ บ้านมันใหญ่เกิน เนี่ย 6 ต้นเนี่ยจะเก็บไว้ 6 ต้นนี้จะเก็บไว้ โอเค